สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมากับกล่องนี้ครับ Match Attax ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ กับกล่องนี้เลยครับ กล่อง Booster Tin ครับ กล่อง Booster Tin ก็คือกล่อง mini tin ในฤดูกาลก่อนก่อนเนี่ยแหละครับสำหรับปีนี้ครับ Booster Tin มีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันครับ นี่สีม่วงนี่ครับ ของผมนี่สีม่วงก็จะมีสีฟ้าครับ สีแดง แล้วก็สีเขียวครับ ซึ่งทั้ง สี่ แบบเนี่ยจะมีการ์ดเท่ากันครับ คือกล่องละ สามสิบแปด ใบครับ โดยจะเป็นการ์ดสุ่ม สามสิบหก ใบครับ บวกกับ หนึ่ง ใบ Gold Limited Edition ครับ ซึ่งเป็นใบสุ่มเช่นกันครับ เป็น สามสิบเจ็ด ใบครับ บวกกับ หนึ่ง ใบพิเศษครับ ซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละกล่องครับ อย่างของผมกล่องกล่องสีม่วงเนี่ย ก็จะได้เป็น Neon Limited Edition Lionel Messi ครับ นี่ครับ Messi ครับ เมสซี่กล่องสีม่วง คอเรสกาครับ กล่องสีเขียวครับ ฮาแลนด์กล่องสีฟ้า เปรดี้กล่องสีแดงครับ ชอบใบไหนชอบนักเตะคนไหนก็เลือกสั่งซื้อตามกล่องนั้นๆได้เลยครับสำหรับราคาเนี่ยกล่องหนึ่งครับ Booster Tin ครับ ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางตัวแทนจำหน่าย จะราคาจะเหลือ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ครับสินค้าขาดตลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นซองสุ่ม กล่อง Mega Tin กล่อง mini tin ต่างๆครับ ขายหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ ทางออนไลน์ครับ จะเหลือแต่ตัว Starter Pack เท่านั้น ทางตัวแทนจำหน่ายแจ้งมาว่าสินค้าล็อตใหม่จะเข้าช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ยังสามารถหาซื้อซองสุ่มรวมถึงกล่องต่างๆ ได้ตามร้านหนังสือชั้นนำครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Asia Book บี ทู เอส รวมถึงร้านนายอินครับ ก็รีบๆกันจับจองนะครับ ก่อนที่จะของจะหมดกันไปอีกเช่นกันนะครับ ยิ่งช่วงนี้ครับ ทางตัวแทนจำหน่ายบอกว่าใครซื้อครบ สองพัน บาทจากร้านหนังสือ ให้ส่งภาพใบเสร็จครับมาที่เพจ เค แอนด์ เค Thai Hashtag ครับ ก็จะได้ของแถมไปครับ ไม่ว่าจะเป็นใบ Limited Edition หนึ่ง ใบครับ เลือกเอาเลยครับว่าจะเอาใบไหน บวกกับซองโปรโมฤดูกาลใหม่ สาม ซองครับ ก็รีบๆกันหน่อยครับ ก่อนที่ของจะหมดกันอีก โอเคครับ เรามาดูกล่องนี้กันเลยครับว่าผมจะได้ใบดีๆอะไรบ้าง อ้อ ลืมบอกครับว่ากล่องนี้ครับมีลุ้นอะไรครับ นี่ครับ ใบ rare ครับ ใบ Chrome Shield Chrome Shield คือใบนี้ครับ รวมถึงลุ้น Ultra Rare ครับ ใบลายเซ็นจริงครับ นี่ ปีนี้มีทั้งลายเซ็นเดี่ยวกับลายเซ็นคู่ด้วยนะครับ เราต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยโอกาสออกใบลายเซ็นง่ายขึ้นกว่าปีก่อนครับ ปีก่อนโอกาสออกเจอหนึ่งใบใน สามพันหนึ่งร้อย ซองครับ ปีนี้โอกาสเจอหนึ่งใบใน สองพันหนึ่งร้อย ซอง ก็เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยคนไทยครับเปิดได้ใบลายเซ็นกันมา สองสาม คนแล้วนะครับ ขนาดเพิ่งวางขายได้ไม่นานครับ โอกาสออกโอกาสได้ใบลายเซ็นไม่ยากอย่างที่คิดครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่าครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครับ รบกวนกดครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ และจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป มาแล้วครับ นี่ กล่องสวยงามครับ ดูดีแข็งแรงครับ มาลุ้นกันครับ โอเคครับ มา เรามาลุ้นกันเลยครับ นี่รหัสครับ ใครอยากได้เชิญครับ โอเคครับ โอ้โห นี่ครับใบแรกครับ นี่แหละครับ ใบ Neo Limited Edition Lionel Messi โอ้โห สวยเลยครับ สีม่วงครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ เมสซี่ครับ โอ้ใบนี้สวยครับ สวยมากๆครับ โอ้โห นี่ สงสัยผมต้องจัดกล่องฟ้าฮาแลนด์อีกสักใบมั้งครับเนี่ย Blue in Blue ครับสำหรับฮาแลนด์ โอ้แต่สวยนะครับ ใบนี้สวยมากเลย คุ้มค่าครับกับการเก็บครับ มาครับ เดอร์มิเบครับ จากเรเวอร์คูเซนครับ อัลบิออลครับ เวอร์ทองเกนครับ โอ้ Limited Edition ครับ โอ้โห ผมได้ตัวที่อยากได้ด้วยหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ราฟาเอลเรียวครับ ปีกตัวเก่งครับของเอซีมิลานและทีมชาติโปรตุเกส ตัวนี้อาจจะแจ้งเกิดในฟุตบอลโลกเลยนะครับเนี่ย นี่ผมเล็งเกรงตัวนี้ไว้เลย ชอบเป็นพิเศษครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ มาใบต่อไปเป็นใบเบสล้วนๆก่อนครับ โจฮาร์ทครับ เฮลิเก้ คริสเตนเต้ กูเรโลครับ โอ้เดกาวีครับ โลโก้ครับไลป์ซิก เมริโน่ครับ อ่า ได้ใบ Heritage ครับ ดานิโลครับ อินกาดี้ เทเลเม่ เชสนี่ ร็อบโฮลดิ้งครับ โอ้ ได้โลโก้ลิเวอร์พูลครับ ลายเซ็นมาไหมลายเซ็นมาไหม จอห์นสโตน ใกล้ถึงใบฟอยล์แล้วครับ ลุคชอ แฮร์รี่วิงส์ แม็กเกรเกอร์ เบนชิเวล เดริก วิลลี่โอบาน ปาโบฟอร์นอล เดเนียลคาบาฮอล เอาละครับ มาถึงใบฟอยล์แล้วครับ ลุ้นกันแล้วครับ เวรัตติครับ ใบแรกครับ มิลเลอร์ฟอย มิลเลอร์ฟอยครับ ลูก้าโมริชครับ ไตเลอร์ แฮร์รี่เคน match winner ครับ เดอะพอลครับ สมิธโล มาถึง น่าจะถึง โอ้ยังครับ ยังเป็น mirror foil อยู่ครับ วินิซุส จูเนียร์ อ๋อ ได้ one hundred Club ครับ one hundred Club เวรัตติครับ สวยงาม นี่ครับ holographic foil ครับ นี่ครับ เป็นใบฟอยล์ที่ด้านหลังก็จะมีลวดลาย โอ้ย ผมได้ crystal parallel ครับ เป็นโควาซิสครับ โอ้โห สวยงามครับ Blue in Blue ครับ crystal parallel ผมต้องบอกนิดนึงครับ crystal parallel เนี่ย ผมสังเกตทุกใบเลยที่ได้มาเนี่ย มันจะมีตำหนิครับ มันจะมีเส้นนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า มันจะมีเส้นเหมือนว่าพิมพ์ไม่ครบเนี่ยครับ มันจะมีเส้นยาวทั้งแผงเลยครับ บางใบก็มีแนวนอน บางใบก็มีแนวตั้งครับ อย่างนี้ครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวนอนตรงนี้ เป็นทุกใบที่ผมเจอทุกใบเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาในการผลิตครับ เนี่ยถ้าเห็นดูดีๆก็จะเห็นนะครับ เนี่ยเป็นรอยเส้นยาวเลย เสียดายครับ เสียดาย แต่เป็นทุกใบจริงๆครับ ใครเจออย่างนี้ไม่ต้องเสียใจครับ ทุกใบเป็นเหมือนกันหมด ผมได้มา ห้าหกใบ เป็นอย่างนี้ทุกใบ มีแต่จะเป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเองครับ โอ้ ฮานิบาลเมบรีเมจจี้ครับ นี่ของแมนยูครับ ดาวรุ่ง ดาวรุ่ง Next Gen Holographic Foil สวยงามครับ และลายเซ็นดิบครับ Signature Style ครับ คอนคาเวสครับ เหลือใบสุดท้ายครับ ลายเซ็นไม่มา ลายเซ็นจริงไม่มาครับ มีแต่ลายเซ็นดิบมา เป็น Next Gen ครับ จินเทน ของดอทมุนครับ โอเคครับ ก็นี่ใบเด็ดๆเลย นี่ครับ การันตีนะครับเรียว อ่า Gold Limited Edition ครับ ก็สุ่มครับว่าจะได้ใครครับ นี่ผมได้ราฟาเอลเรียวครับ ตัวที่อยากได้พอดี <coughs> นี่ไป <coughs> นี่เป็น Neon Limited Edition ครับ ผมเลือกกล่องม่วงครับ เมสซี่ ใบนี้เลือกได้ครับ ชอบใครเลือกคนนั้นเลือกกล่องนั้นได้เลยครับ นี่ได้ใบ Crystal Parallel ครับ โควาซิสครับ และ หนึ่งร้อย ครับครับ แวรัตติครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ